หนังจับกลุ่มนินทากูเลยทำให้ความเป็นอยูโซดีขึ้นนั้นตามไอ้พวกเปรตอีเปรตเปรตเออพี่เออเออยุ่งไม่ได้เออว่าไปแต่งป้าวันนี้แต่งเองหลงจางก็ไม่ไม่ได้แต่งง่ายแล้วเออป้ามในส่วนมึงว่ายังไงหลายอ้อนไว้ใจจุกตี้วะหลายอ้อนเนอหลายอ้อนกาแต่งแต่งมาบ่มไว้ก่อนเพราะสถานะตอนนี้คือเงินจดก็ไม่มี เบี้ยในบัญชีก็ไม่เหลือเออหมด อืมต้องแต่งไว้ก่อนบ่มไว้แล้วจุกใกล้ก่อนเร็วๆเออ ไปก่อนจิเมอเออเอาเอาไปไหนล่ะพี่ทิมไปไหน
ไม่ว่าไปบ้านเบือนนักเดียวเดี๋ยวมา
ใส่ใจครอบครัวให้หมาคนอื่นมันก็สนใจแต่คนอื่นสนใจแต่เพื่อน คนอื่นก็คือคนอื่นมันอย่างคำคนอื่นก็คือไม่ใจครอบครัวลำแต่อยู่กับเพื่อนในวันวันๆซึ่งเพื่อนมึงก็แต่ละคนนั้นกูเหนื่อยนี่ เวลามาบ้านนั้น มาทำท่านู้นทำท่านี้ทำท่าถูกดอกแล้วมาบอกว่าห่วงใยเพื่อนมึงแต่ละคนนั้น ไปดักมวยเวลาห้านาที
โอ้ไม่ปักพอไอ้ขนาดนั้นนะตี.